สวัสดีค่ะ เพลินไปในเกาหลีกับป้าใหญ่ วันนี้หลังจากที่เราเที่ยวรอบๆเกาะแล้วนะคะ คุณสามีลุงจ้อนก็ใจดีค่ะ พามาเที่ยวตลาดนะคะ ขอเชิญตามป้าใหญ่มาเลยนะคะ ตลาดแทลงค่ะ เราจะหยุดเวลาแล้วย้อนกลับไปยังอดีตนะคะ ก่อนที่เกาหลีจะเกิดสงครามเกาหลีแล้วแยกประเทศออกเป็นเหนือและใต้นะคะ เชิญค่ะ เกาะเคียวดงแห่งนี้นะคะ มีตลาดเทลงเนี่ยนะคะ อยู่ตรงกลางเกาะนะคะ สมัยก่อนนะคะ ก่อนเกิดสงครามเกาหลีก็จะมีชาวบ้านนี่แหละค่ะนะ ซึ่งอาศัยอยู่ตามเกาะต่างๆ อยู่ในเขต เอ่อ ใกล้เคียงนะคะ ข้ามมาซื้อกับข้าวที่ตลาดกลางแห่งนี้นะคะ แล้วก็เอาสินค้ามาขายแลกเปลี่ยนกันนะคะ พ่อแม่สามีก็เล่าให้ฟังนะคะว่าสมัยก่อนนะ เอ่อ คนที่อยู่ฝั่ง อ่า ทางด้านเกาหลีเหนือเนี่ยนะคะ ก็จะมาแต่เช้านะ มาซื้อกับข้าวที่นี่แต่เช้า กินอาหารกลางวันเสร็จแล้วก็นะ เดินทางกลับนะคะ อ่า ก็นี่แหละค่ะ พอเกิดสงครามปุ๊บนะคะ คนที่มาจับจ่ายใช้สอยหรือว่ามาเที่ยวมาเยี่ยมญาติที่อยู่ทางเกาหลีใต้เนี่ยนะคะ กลับไม่ทันนะคะ ไม่รู้จะไปไหนนะ ทำยังไงอะนะ ก็อยู่อาศัยอยู่ที่เกาะแห่งนี้นะคะ เป็นส่วนมากแล้วก็นะ ทำมาค้าขายนะคะ ตลาดแห่งนี้ก็จะมีคนเกาหลีเหนือนะคะ อาศัยอยู่เยอะนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่อาหารการกินทุกอย่างนะคะ ก็จะเป็นแบบเกาหลีเหนือซะส่วนมากนะคะ เนี่ยค่ะ เกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวแบบโบราณของเกาหลีเหนือเลยนะคะ ที่บ้านพ่อแม่สามีป้าใหญ่ก็ทำแบบนี้เลยนะคะ ไซส์นี้ทรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ที่เขาปั้นอยู่นะ นั่นคือต๊อกนะคะ ต๊อกข้าวเหนียวค่ะ ข้างในเป็นไส้ถั่วแดงค่ะ เวลามีงานสำคัญหรือเทศกาลไหว้ทีนึงนะคะ ป้าใหญ่ก็นั่งปั้นเลยนะคะ แล้วทุกท่านดูนะ นี่คือความต่างของต๊อกเกาหลีเหนือและต๊อกเกาหลีใต้นะคะ ลักษณะจะไม่เหมือนกันนะคะ แต่ความอร่อยนะคะ เหมือนกันค่ะ <laughs> ร้านนี้นะคะ ชื่อชองชุนพูราโบค่ะ ก็นะคะ เป็นคนเก่าแก่พื้นเมืองของเกาะเลยนะคะ นี่เป็นเพื่อนของคุณพ่อสามีนะคะ อ่า ก็มีข้าวขายด้วยนะคะ นอกจากจะขายต๊อกแล้วนะคะ ก็ขายข้าวด้วย เป็นตราของเขาเองนะคะ ใช้ชื่อเกาะคังวาเคียวดงค่ะ ก็คือคังวาเป็นชื่อเกาะใหญ่นะคะ เคียวดงคือเกาะเล็กนะคะ ถ้าคนไหนนะคะ อ่า เป็นเลือกพิถีพิถันในการกินข้าวหน่อยนะคะ ก็เหมือนบ้านเรานะคะ ข้าวพันธุ์นี้พันธุ์นี้มาจากเขตนี้จังหวัดนี้ตำบลนี้นะคะ ก็จะรู้กันนะคะ ค่ะในตรอกตรงนี้นะคะก็จะมีร้านนะคะดาพังหรือว่าร้านกาแฟนะคะ สมัยโบราณนะคะชื่อดังนะคะ อ่ะค่ะมาชมตลาดกับป้าใหญ่กันนะคะ ทุกบ้านเลยนะคะทุกร้านเลยนะจะมีกิมจิขายมีข้าวขายนะคะ นะคะอันนี้คือเหล้านะคะเหล้าพื้นบ้านนะคะ <laughs> หลายท่านก็รู้จักดีเนาะอันนี้เป็นเหล้าโสมนะคะจาก เอ่อในเกาะนะคะ ร้านนี้ก็ขายกิมจิด้วยนะเขาติดป้ายบอกไว้นะ ก๋วยเตี๋ยวเกาหลีนะคะ แพนเค้กนะคะ นี่ค่ะป้ายผ้า <laughs> แบบสมัยโบราณเลยนะคะเหมือนย้อนยุคไปเมื่อ เจ็ดแปดสิบ ปีที่แล้วนะคะ นี่ค่ะน้ำมันงานะคะปลาร้าเกาหลีต๊อกนะคะกิมจิ นี่กิมเอ่อกิมจินี่มีขายเยอะมากนะคะ เห็ดหอมนะคะดอกเบ้อเลยนะคะตรงนี้ขายไม่แพงนะคะ ตะกร้าหนึ่งหนึ่งหมื่นวอนนะคะ ทุกบ้านเลยไหมฮะ ปั้นต๊อกขายนะคะ น้ำข้าวนะคะเห็นไหมขวดสีขาวๆข้างๆอันนี้กิมจินะคะ อันนี้ก็เป็นกั้งแล้วก็ปลาทะเลอบแห้งนะคะเราไว้ทำน้ำซุปเวลาทำก๋วยเตี๋ยวหรือว่าทำน้ำกุ๊กซูนั่นเองนะคะ คุณป้าเจ้าของร้านก็รู้จักกันนะคะ ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของสามีนะคะ พยายามเรียกนะมาสิมาชิมมากินนะคะ อันนี้นะคะปาท่องโก๋เกลียวนะคะป้าใหญ่ขอตั้งชื่ออย่างนี้กันแล้วกันนะคะ คนเกาหลีเรียกควาเปกีนะคะ ค่ะที่เห็นคนยืนเข้าแถวต่อกันนี้นะคะคือโฮต็อกค่ะแพนเค้กค่ะ ขายดิบขายดีนะคะ บ่ายสองบ่ายสามนี่ไม่มีขายแล้วนะคะหมดแล้วนะคะอันนี้เป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างถิ่นนะคะ ถุงเท้าน่ารักน่ารักนะคะ <laughs> ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะ อ่าก็นะอะไรที่เป็นสีสันที่สดใสนะคะคนเกาหลีก็จะเริ่มใส่กันละทีนี้ลาความหนาวนะคะ ข้าวตังชื่อดังนะคะ ร้านนี้นะคะขายอา อาหารทะเลนะคะ มีนะคะอ่า หนวดปลาหมึกย่างนะคะปลาหวานนะคะทุกท่าน ถ้ามาเที่ยวเกาะนะคะอย่าลืมซื้อกลับนะคะ ไปเป็นของฝากนะคะจากเกาะเคียวดงนะคะ ร้านนี้นะคะก็ขายข้าวสารนะคะสามกิโลนะคะ <laughs> สิบกิโลนะคะอันนี้เป็นแบรนด์ของเขาเองนะคะปลูกในเกาะนะคะนี่นี่เป็น สมุนไพรใช่ไหมคะดอกไม้แมริโกค่ะท่านที่ทานประจำก็จะทราบดีนะคะ อ่ามีสารอาหารที่สำคัญหลายอย่างเนาะ ข้าวค่ะ น้ำข้าวนะคะ อันนี้ข้าวตังเจ้าดัง โชคดีนะคะ วันนี้มาเจอเขากำลังถ่ายทำอัด รายการโทรทัศน์อยู่นะคะ เดินผ่านไปผ่านมาเผื่อเขาจะถ่ายไปใหญ่บ้าง <laughs> เขาหันกล้องไปทางอื่นซะนี่ <laughs> นะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นต๊อกนะคะ จากเกาะฮวางแฮโดนะคะ ก็เป็นต๊อกชื่อดังของเกาะทางเกาหลีเหนือ อันนี้มันพริกนะคะ พริกทอดปรุงรสค่ะ นี่ค่ะ ย้อนยุคไปเลยนะคะ แก้หนาวนะคะ <laughs> ชาพุทรานะคะ อันนี้ขนมกินเล่นค่ะ ของกินเล่นโบราณสมัยก่อนนะคะ ป้าใหญ่นึกถึงตอนเป็นเด็กๆนะ แม่กับพ่อให้ตังไปโรงเรียนนะคะ ก็ไปซื้อขนมนะคะ แล้วก็แอบเอาใส่กระเป๋าไว้นะคะ จนมดขึ้นนะมาเจอนะคะ โดนแม่ตีไปหลายทีนะคะ <laughs> นึกถึงวัยเด็กๆนะ เดินตลาดเก่าๆแบบนี้นะคะ โบราณดีนะคะ ทุกท่านลองชมดูนะคะ อันนี้คือซองบุหรี่สมัยก่อนที่จะแยกเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นะคะ ด้านล่างอันนี้แยกแล้วนะคะ <laughs> ว้าว เขาก็มีให้ชมนะคะ ป้าใหญ่มาเดินตลาดบ่อยแต่ไม่ได้สังเกตนะคะ ว่าเขามีซองบุหรี่ให้ชมด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านบนคือก่อนแยกกับประเทศออกเป็นเหนือและใต้ นี่ขายข้าวค่ะ ข้าวจากเกาะก็มีหลากหลายแบรนด์นะคะ อันนี้นะคะ ขาย อ่า ผักผลไม้อบแห้ง แล้วก็นี่ไอศครีมย่างค่ะ ทานกาแฟแล้วก็ทานไอศครีมย่าง คู่กันดีนะคะ นี่ซาลาเปาชื่อดังค่ะ ไปร้านกาแฟด้วยนะคะ ลุงจ้อนบอกว่าจะพาไปเที่ยว ชมแหล่งตกปลาชื่อดังของเกาะนะคะ ค่ะ มากับป้าใหญ่เลยนะคะ ไปเที่ยวชมด้วยกันนะคะ ว่าอยู่ตรงไหนเอ่ย เห็นแล้วค่ะ ซ้ายมือขวามือนี่คือที่ตกปลานะ ชื่อดังของเกาะนะคะ โอ้ แต่ตอนนี้นะคะ น้ำเป็นน้ำแข็งนะคะ ต้องเจาะน้ำแข็งแล้วก็หย่อนเบ็ดลงไปค่ะ ซ้ายมือเห็นไหมคะ มองเห็นแผ่นดินของเกาหลีเหนือนะคะ เห็นชัดเจนเลยนะคะ ตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วนะคะ หมอกหายแล้วนะคะ ก็มองไปนะ จะเห็นเป็นหมู่บ้านชัดเจนเลยค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ป้าใหญ่ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่ง นะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ